ท่านท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ มีจิตใจช่วยเหลือปวงประชา ยึดมั่นในสัจจะและวาจา ที่ผ่านมาท่านคอยคุ้มครองคน ท่านสถิตอยู่บนสวงสวรรค์ อยู่บนชั้นมีชื่อที่เรียกว่า ชั้นจตุมหาราชิกา ทุกเวลาท่านคอยเฝ้าห่วงใย ใครมีไว้บูชาประจำบ้าน โลกบาลทั้งสี่จะอุดหนุน พระอินทร์ พระยม และพระวรุณ จะค้ำจุนให้ปลอดภัยและร่ำรวย